ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมานำเสนอ Toyota Vios นะครับผม รถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับอึดถึกทนคันนี้เป็น Vios ตัว J นะครับ ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้น็อตไม่ขยับเลยนะครับผม ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าตลาดกันเลยนะครับคันนี้ ราคาจับต้องได้ครับผม บอดี้เดิมบางเลยนะครับน็อตไม่ขยับ รถขับดีครับผม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับพวงมาลัย power แอร์หนาวๆกันไปเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเพลงนะครับ นี่นะครับ รีวิวดูกันรอบๆครับผม สีก็มีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะครับ ครับ ภายในก็ยังสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับผม ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับ ภาษี หกห้า นะครับผม ใช้กันอีกยาวๆเลยครับ ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ